โอเค พร้อม ไปได้ครับ
ตลอด
ตลอด ลุย ตามเพื่อนก่อน เมื่อกี้ไปคนเดียวไม่ไหว หัวจะระเบิด ไปคนเดียวหัวจะระเบิดไม่ไหวเมื่อกี้ ตามเพื่อนดีกว่า สนุกกว่า
เออ
อ่ะ อะไรดี เราต้องเปิดด้วยคอมขี้โกง number one ตลอดกาล
ได้ได้
เรียกขวัญและกำลังใจก่อน
ไม่ได้เจอติ๊ก
เออ แม่งไม่เจอที เราก็
เจอสี่ติ๊ก
เดี๋ยวต้องไปฝึกบัตรกัน เดี๋ยวต้องฝึก
เออ
อืม ไป
เอาเลย
ยังไงวะเนี่ย first blood first blood ไหม first blood แน่นอนแบบเนี้ย first blood
เรียบร้อย
first blood แน่นอน แบบเนี้ยหนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่ง flicker ไปไหน หนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่ง
ไป
อืม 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 บาเอาได้ไหม บัตบูเนี่ย บูเนี่ย บูเนี่ย เอากูพันดิตให้เลย
お前はもう死んでいる。
มันหาว มันสามหาวตลอด
โดน
อืม ละลาย ไม่รู้ว่ามาหลอดหรือสำลี มาดิ
ปีนปีน
มันขึ้นมังกรแล้วมันดูมังกรเด้อ มังกรเด้อ เล่นกับเพื่อนแล้วสบายใจเป็นบ้า
มันมีช็อคแล้วนะมันมีช็อค
เอาได้ได้ ในพุ่มเหมือนจะอยู่ในพุ่มนะ วงแตก โอ้ยโอ้ย อืม โอ้โห ตาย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 เล่นอย่างนี้ อ่ะ กูได้คลิปสวยๆลงช่องละ อะไรเล่า เอ้ย มันมาอีกแล้ว ฉันกลัว บาดบูป่ะ
ยิงแมวยิงแมว พร้อมพร้อมพร้อม
มันอยู่ตรงไหนกันไม่รู้ในพุ่มเหรอ
ในพุ่มในพุ่มอ่านี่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 
เอานะ
พร้อมพร้อม อะไรอะไร
แยก
โอ้ยมาดิมาดิ โอ้ยตายตายตาย ชิบหาย <laughs> เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เอาไม่ตายเลย
กูใช้โด
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
มาแล้ว
มองไม่ทัน
ถ้าหลอดเข้าไปแล้วเจอสอบสวน
แม่งเอ้ย
เอ๊ะ
ไม่มังกร ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน อืมแช่โดนอย่างเงี้ยแช่โดนอย่างเงี้ยแตก อื้อหือ มันจะอยู่ในพุ่ม
ค้าง
ไม่เพื่อน
ไม่เมื่อกี้ที่มาหลอดไม่ตายเพราะกู
ไม่ชอบคำนี้เลยไอ้คำว่าค้างเนี่ย
ไม่เหย
เฮ้ยบัส กูหยุดไม่ได้
ไปไปไป
โอ้ยมัน มันช็อกไส้มันช็อกไส้
ทำให้ครับ
ป้อมก่อนเพื่อความได้เปรียบอ้าวตายสองเหรอ มาเอ็นได้เลยแบบนี้ ตลอดโลดีจัง
เป็นโต๊ะ ต้องบอกอยู่
อ่ายิงป้อมยังสบายใจ กูไม่สนกูจะยิงป้อมอย่ามายุ่งกับกู ไม่ อ่ากูแตก ยังไม่มีดูดใหญ่ <laughs> เถียงไม่ได้
กูกดผิดจะกด flicker
โอ้หมดตี
เดี๋ยวจะ flicker แล้วก็ เฮ้ย
มังกรมีด้วยนี่หว่า ไม่เป็นไร ไหวอยู่
ก่อนมันก่อน
แต่มันไม่มี damage หลักไง
เออเงินนำสี่พันได้อยู่
ไปเลยไปเลยไปเลยตรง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 ไปเลย
อื้อหือไม่ทันมังกร ที่นาเกาะมันเด้งอ่ะ อืม
เออ
เดี๋ยวพาคีบมาก่อน อ่าคีบมาละ ไม่มีมาหรอก
ตลอดมีปะ
ป้อมเหลือนิดเดียว เลือดตลอดก็เช่นกัน ยิงป้อมดีกว่า
เกิน
ยิงป้อมดีกว่า สุดยอด เฮาเกิน แต่เราก็เกือบแย่เหมือนกันนะ <laughs> เราก็เกือบแย่นะ
พอนำแล้วติดเล่น
เออติดเล่นติดเล่นนำแล้วติดเล่น พูดถูก